คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กและเยาวชนควรปรึกษาเซียนทางด้านนี้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวกลมนักปั่นครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเกมสล็อตตลาดน้ำไทยนะ อ่า กับทุน สี่พัน บาท วันนี้เล่นอยู่ที่เว็บ @ufa สามห้าสาม นะคุณผู้ชม ถ้าสนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับผมคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิป หรือไม่ก็แอด ไอ ดี ไลน์ แอดได้เลยนะ แอด @ufa สามห้าสาม ครับ เว็บนี้ดีการันตีเรื่องการเงิน แถมมีบริการฝากถอนผ่านระบบ True Wallet ต่างหาก อืม มา มา ตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่ bet ละร้อยนะ โอ้โห ซื้อ bet หกสิบ สี่พันห้า ไม่ถึงนะคุณผู้ชม มีทุนไม่ถึงนะ ไปเล่น bet ละร้อยเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าวันนี้จะบวกเท่าไหร่ เออ ขอสัก ห้าพันหกพันพอนะ อืม มาครับ ไปซื้อไปเลย สามพัน ไม่รู้จะบวกมาเท่าไหร่นะวันนี้นะ อือหือ โอ้ย เกือบ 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 มีลุ้นดิ โอ้โห ต้องมีลุ้นแล้วจริงๆ อืม โอ้โห เกือบ มาต่อสวย มาต่อสวย อืม มา มา ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ จังหวะนี้นะ โอ้โห ขอทุนคืนก็ยังดีนะ ถ้าไม่บวกนะ เหลือสี่รอบ โอ้โห มาเคมาสวยงาม เอต่อ โอ้โห เอไม่มาครับคุณผู้ชม ต้องมาต่อแล้ว ต้องมาต่อแล้ว เอ้ยสิบมาสวยงาม อืม นั่นแหละที่ต้องการ โอ้โห มาต่อ อืม ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้บวกมาพันหนึ่งแล้ว โอ้โห มาเลยครับ บวกมาห้าพัน รู้เรื่อง โอ้โห ขออีกพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขออีกพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ โอ้โห จบรอบนี้ว่าจะซื้อต่อแต่ไม่ซื้อแล้วครับ ต้องถอดแล้วล่ะคุณผู้ชมโลกมากลาบจะหายนะเออ กำไรครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะ อืม ถ้าอยากเล่นเว็บเดียวผมคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปหรือไม่ก็แอด ไอ ดี ไลน์ แอดได้นะ แอด @ufa สามห้าสาม ครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ลาไปที่กำไร ห้าพัน บาท ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ